นะครับเพราะท่านเป็นหลักให้นะครับส่วนพวกเราก็ร่วมโมทนาบุญ นะจากนี้ไปก็นะกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ได้ดำเนินการเลยครับ
สาธุ สาธุ สุขภาพดีขึ้นตอนนี้
ครับอัน แม่สีฟ้าแล้ววะ โทรมาหาหลวงตารับ เป็นเจ้าภาพ ไอศกรีม 2,000 ไม้
สาธุสาธุ
คือสิพอ ตรี กราบ ขึ้นเด้อ อันนมยังพุทธัสสะภะคะวะโต บุพภาคณมกรังกโรมะเส อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต นะโม ตัสสะภะคะวะโต สัมพุทธัสสะ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม บาปกรรมเหล่าใดแล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สรังพลั้งพลาด ประมาณ ต่อพระเดชพระคุณหลวงตา ด้วยกายก็ดี ใจ ต่อหน้าและลับหลัง มีเจตนาและไม่มีเจตนา ขอให้พระเดช ตา จงอดโทษ อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อไม่ให้เป็นบาป เป็นเวรเป็นภัย ต่อไปในภายภาคหน้า หนึ่ง บุญกุศลเหล่าใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญมาแล้ว มีการให้ทาน รักษาศีล เจริญเมตตาภาวนาเป็นต้น ขอมอบถวาย แด่พระเดชพระคุณหลวงตา ขอให้พระคุณหลวงตา จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นยืนนาน เป็นร่มโพร่มไทร ของศิษยานุศิษย์ ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ ด้วย ที่ข้าพเจ้าได้ บำเพ็ญมาแล้ว ขอจงเป็นพระวปัจจัย ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้มีโอกาส ประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อนำตนให้พ้นจากความทุกข์ ถึงสุขอันไพบูลย์ กล่าวคือมรรคผลพระนิพพาน ในอนาคตกาล ทุกท่านทุกคนด้วย มหาเถเรปมาเถ นะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัตุโน พันเต มหาเท เรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัตุโนพันเต มหาเท เรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทัง โน พันเต
อะหังคัมมามิตุเมหิ เมกมิตพัง
กาสกมามะพันเต
อะหังคัมมามิตุเมหิปิเมกมิตพัง
อุ กมามะพันเต
อะหังคัมมามิตุเมหิปิเมกมิตพั
อุกาสกมามะพันเต
ง กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมบาปกรรมเราใดแล ที่คณะศิษยานุศิษย์ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์อาจรังพังพาสมาตหลวงตา ที่มีเจตนาก็ดีไม่มีเจตนาก็ระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดีดังที่กล่าวมาแล้ว หลวงตาขอโทษ ให้ไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรเป็นภัยต่อไปในภายภาคหน้า บุญกุศลเหล่าใดที่คณะสงฆ์ที่เป็นศิษยานุศิษย์ตลอดทั้งญาติโยมทั้งหลาย ได้บำเพ็ญมาน้อมถวายหลวงตา หลวงตาขออนุโมทนาสาธุการ ส่วนคุณงามความดีบารมีธรรมเหล่าใดที่หลวงตาได้บำเพ็ญมาแล้วทั้งหมดทั้งสิ้น ขอแบ่งปันในท่านทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายทุกรูปทุกนามทุกท่านทุกคนที่ขึ้นมาแล้วก็ดีไม่ได้มาก็ดี ขอจงมีแต่สุขความสงบความเจริญความเจริญ พระพุทธเจ้าตลอดไป และขอให้รู้แจ้งแทงตลอดซึ่งอริยสัจธรรมนำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกคน เทอญ
สาธุ นิพพานะจโยโหตุ อุกาส นามิภันเต อัปปราทังขมัตุเมภันเตกตังปุญญังสามินาอนุโม สามินากตังปุญญัง ทาตพัง สาธุ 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 อนุโมทามิ
สาธุสาธุ